อ่ะมาครับกับสวัสดีทุกท่านกันด้วย ตอนนี้อยู่กับผมตาหนวดนะครับผมก็อยู่ กับน้องกิเลนนะ วันนี้จะไปจัดกิเลน ก่อนที่เราจะไปจัดเกมก็มาเยี่ยมชมกลุ่มกันเล็กน้อยนะ อย่างที่บอกกลุ่มไม่ได้กับ 100% เป็นเพียงแค่เพิ่มโอกาสและเพิ่มความมั่นใจ มีการพูดคุยนะ เกมไหนดีเราก็ตามเกมไหนที่มัน ไม่โอเคนะ เราก็พักๆหรือหลีกเลี่ยงกันได้เนาะก็เป็นการพูดคุย มันก็จะเป็นการแจ้งเกมประมาณนี้ ก็ไม่1กับ 100% นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผม อ่ะ เอาเป็นว่าคร่าวๆแค่นี้ครับ สำหรับกลุ่ม เราจัดกิเลนดีกว่า อ่ะ ไปกันเลย ทุนมา 2,000 บาทครับ ก็เบ็ด30 มา ขอดีๆนะ โอ้ย มา3ว่ะ เกมกิเลนก็จะเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่มันก็ซื้อฟรีได้แหละ แต่ว่าค่อนข้างเกลือนะ <laughs> อันนี้คือแบบบอกไว้ก่อน ถ้าดีเลยก็ดีเลยอ่ะ เดี๋ยวเราลองซื้อ ไม้แรกแล้วกัน ถ้าดีก็รีบหนี ถ้าไม่ดีก็ไปต่อครับ อย่าคาดหวัง อย่าคาดเดาอะไรกันมากมาย 1,500 ครับผม ไม้นี้ อู้ ทุกคนมีความคาดหวังนะ แต่อย่าลืม ทุกความคาดหวังมักมีความผิดหวังซ่อนเร้นอยู่เพื่อนๆ <laughs> ไม้นี้ก็ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่า เปิดเดียวปิดไหม หรือว่าเปิดนี้ต้องไปต่อครับ อ่ะ 12 บาท เป็นไงล่ะหวานเจี๊ยบ มากดเองไป1ทีครับ มันไม่มีคอมโบเนาะ โอเค สวย 10 มาครับ ยิ้ว โอ้โห อ่ะ ลุ้นกัน ลุ้นกัน ซื้อไม้ 1,500 1,500 พี่ว่าไง โอเค ยังตามอยู่นะเพื่อนคือแบบมันไม่ได้ปังมากอ่ะ ป้าก็ให้มาคูณเรื่อยๆนะคูณเรื่อยๆอ่ะเรามีโอกาสรอด 486อื้อหือ โอ้โห อีกทีหนึ่งครับขอ โอ้โห คูณ10เอง 17ฟรี 800กว่า 20อ่ะไปกันต่อครับมัน ไม่สามารถปิดไม้นี้ได้ <laughs> เออ บอกแล้ว มาดีก็รีบดีนะ ก็ไปเลยอ่ะก็อย่าแช่นาน มัน ยังไงล่ะ เกมนี้คือแช่นานไม่ได้เลย มันต้องรีบหนีอ่ะ <laughs> ยิ่งนานยิ่งยับครับ โอเค สวย เออ ไปครับ เฮ้ยคอมโบได้ว่ะโอ้โห คิวมา วายเชื่อม อือหือเคมา วายเชื่อมสวย มาดี ไปครับเบ็ด30ป้าบพ่อให้ เออให้มันได้อย่างนี้สวย อือหือ สวยสวย ปีนี้ อ่ะคูณมาอยู่นะ6หมุนโอ้ยสวยๆกำลังดี ไปดิ อ่ะปิดจ็อบเมื่อดีนะ เหรียญครับเหรียญเหรียญ โอ้ ปิดจ็อบเถอะปิดจ็อบเถอะอย่าอยู่นานปิดจ็อบเถอะ สวย ปิดจ็อบได้นะถือว่าดี เออ ยังไง คิดว่าครับขอ 3,000 4,000 5,000 เฮ้ย สวย ป้าเพราะไงพันบวก เหรียญเหรียญเหรียญจ้าเหรียญจ๋า โอ้สวยงามว่ะ มาดีว่ะ ทำไรนิดหน่อยนะพันบวก เราไม่โลภมากอยู่แล้ว แค่นี้ก็ถือว่าดีนะเนี่ย เก็บเล็กผสมน้อยนะช่วงนี้ อย่าวู่วามสวยครับ เออ คูณเยอะนะ พอละ พอละ โอ้ย อุ้ยมันไม่มาแล้วอะ ดูดิมันไม่จ่ายแล้วอะ โอ้โห เบิร์ดกัมบิซิวา14หมุนนะ 1,600ครับไม่เท่าไหร่ ถามว่าหยุดได้ไหมหยุดได้เพราะว่าทุนมา 2,000 นะตอนนี้ก็ 1,300 ครับผม เราขอไปต่อแล้วกัน คือ มันก็หยุดได้แหละแต่แบบสัก 4,000 ก็กำลังดีนะ 4,000 น่ะ กำลังดี แต่อย่าโลภเถอะ นะเชื่อเรา นั่นแหละมันคือไม่จ่ายแล้วไง นั่นแหละมันคือไม่จ่ายแล้วไงเพื่อน เออ อือหือ มา สวย ไอ้ หงุดหงิด เดี๋ยวซื้อเลยซื้อเลย เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อเลย โอ้ อ่ะซื้อเลยแล้วกันนะ เมื่อกี้มันมีอันนั้นเด้งขึ้นมา ขออภัยด้วย มันจะเป็นแบบนี้แหละนะ มันกาก อ่ะคูณ3 10มา10มาไหมเจได้วายเชื่อม สวยๆหน่อย อู้ว้าวว้าว โอ้โหยังไง เฮ้ย โอ้ย กำลังดีครับกำลังดี กำลังดี อย่าชมเยอะ <laughs> อย่าชมเยอะ ยังไงป้าบเข้าให้400โอเคเหรียญมาไหมล่ะ10มาไหมล่ะเหรียญมาไหมล่ะโอ้ย มานะแต่ลงผิดช่องเพื่อน มานี้พี่ขอได้ไหมล่ะ อืม โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ยังไง เออขอ10คิวครับ10คิวครับ ไม่เท่าไหร่ครับอ่ะ กำไรบวกมา500เฮ้ยมันไม่ถึง4สักทีไง เราเป้าหมายคือ4นะ คือตั้งเป้าไว้แล้วแหละว่า4ไม่เกินนี้ ก็พอแล้วล่ะเออ อ่ะ3,500อีกนิด ถุงถุงถุง โอ้โห เหรียญเหรียญ โอ้ยบักเค สวยฮะ กบ เราตั้งเป้าไว้4นะเพื่อนนะ4จะถึงปะเนี่ย ลีลาจัด4จะถึงไหม โหดูดิ อ่ะขออีกไม้หนึ่งแล้วกัน6ตัวครับผมเป็นไงล่ะ ขิงได้อีก คูณมา1อัน คูณมาน้อยเหลือเกิน อ่ะฟรีนี้รู้เรื่องครับ รอดคือรอด 3,000 ก็ได้อะถ้าเกิดว่ามันไม่ถึง4สักที มันต้องยอมแล้วแหละ สวยครับเคช่องแรกเจมา อือหือ10มา10ครับ10โอ้ย ก็ใจแบบหล่นแล้วนะ ใจร่วงครับคิวคิว ผักผัก โอ้ย เจอแบบนี้ใจร่วงเลย โอ้โห ผมบอกแล้วเกมนี้อย่าแช่นานนะมันไม่ work อ่ะเออมันไม่ work บอกก่อนมันไม่ work ครับอย่าแช่นาน โอ้โหสุดจัด จ่ายแบบ ยังไม่ถึงครึ่งอ่ะ โอ้โห381เพื่อน ไปแล้วแหละเราต้องไปแล้วแหละอ่ะ รอดคือรอดไม่รอดก็คือตายอ่ะเบ็ดร้อยอ่ะ อ่ะเอาสิ เอาสิ สวย โอ้ คิวคิว อ่ะโอเค กิเลนครับผมกิเลนของเราก็ <laughs> จบไปนะก็คือยืดเยื้อมาเหลือเกิน ไม่ถึง 4,000 ตามเป้าเลยจริงๆมันก็ถึงแหละ 3,000 3,500 3,800 นี้ได้อยู่นะแต่มันไม่ถึงเป้าของเราเราตั้งไว้ที่ 4,000 เนาะจริงๆก็หยุดได้นะแต่เราไม่หยุด ก็เลือกที่จะซื้อฟรีย้ำย้ำแล้วก็ซ้ำอีกซ้ำเหมือนซ้ำตัวเองครับผมช้ำไปหมดเลย อ่ะ ไม่รอดจัดเบ็ดร้อย 1,500สุดท้าย เดี๋ยวมาใหม่ครับ เราไม่ย่อท้อและไม่ย่อถอย โอเคน้องกีเลนถามว่ามันได้ไหมมันได้แล้วแหละแต่เรา มีเป้าหมายที่เราตั้งไว้เนาะ ส่วน ที่บอกไปว่าเกมไหนมันมาดีก็ตามนะ อันไหนมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็พักๆเบรกๆแล้วก็หลีกเลี่ยงกัน โอเค รอบนี้ผมตาหนวดพอแค่นี้ก่อนพี่ๆคนไหนที่สนใจนะครับผม ก็ อยากเข้าร่วมกลุ่มเนาะผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยสำหรับรอบนี้อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยขอตัวลาไปก่อนครับผมกับสวัสดีครับ